บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง
คือทางสภาวัฒนธรรมเต่างอยคนที่ออกมาพูดก็คือคุณวันชัยนะครับท่านเป็นรองประธาน ก็เกริ่นนำก่อนว่าชื่นชมนะครับผลงานเพลงของแอดคาราบาว แต่หลังจากเพลงฆาตกรเต่างอยถูกปล่อยก็ได้ฟังเนื้อหาแล้ว แล้วก็มีการนำเอาคำว่าเต่างอยมาตั้งเป็นชื่อเพลงซึ่ง ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะที่จริงแล้วเรื่องคดีน้องชมพู่ไม่ได้เกิดที่นี่ ส่วนการมาของผู้เกี่ยวข้องในคดีขณะนั้น ทางคุณจินตลาดึงตัวมาร่วมงานบวงสรวงก็คือลุงพล ก็ได้ไปร่วมงานบวงสรวงที่เต่างอยครับ แล้วก็เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยในตอนนั้นนะ แล้วแอดคาราบาวก็คงไปเข้าใจว่าคนเต่างอยสนับสนุนเลยไปมีอยู่ในเนื้อหาเพลงที่จริงแล้วอำเภอเต่างอยและพญาเต่างอยไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้
ได้แต่งเพลงพญาเต่างอยไม่ใช่สิฆาตกรเต่างอยนะฮะคือพอพูดถึงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะแล้วคือเนื้อหาโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็บางครั้งก็มีการพูดถึงพญาเต่างอย
ค่ะ
ทำให้ล่าสุดนะครับบรรดาชาวเต่างอยทั้งหลายเขาไม่โอเคครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย นะเต่างอยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีน้องชมพู่นะครับเอาไปอยู่ในเนื้อเพลงทำไมแล้วที่สำคัญชื่อเพลงก็ใช้ชื่อว่าฆาตกรเต่างอยด้วยนะครับ นี่ครับไล่เลียงไปครับหลังจากที่น้าแอดคาราบาวนะครับได้แต่งเพลงฆาตกรเต่างอยนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาให้ฟังแล้วเมื่อวานนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ฟังกันทั่วหน้าแล้วนะครับรายการคุยกับชาวรุ่งอรุณของเราก็เอาเพลงมาให้ฟังบางส่วนเหมือนกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
คือเนื้อเพลงเนี่ยมีการพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่อไม่ควรลบหลู่ใช่ไหมอย่างนางพญาเต่างอยนะครับแล้วก็พูดถึงฆาตกรที่ฆ่าน้องชมพู่นะครับ คือสำหรับเพลงนี้เดิมทีเนี่ยน้าแอดคาราบาวนะครับบอกว่าได้แต่งเพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับให้กับบรรดาคนไทยโดยเฉพาะให้กับผู้การแต้มด้วยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับแล้วก็มีการขอบคุณพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะครับมีการพูดถึงตัวละครหลายคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่นะครับที่อยู่ในบ้านกกอกเนี่ยแหละครับจนชาวเน็ตก็พากันชื่นชมน้าแอดนะครับที่แต่งเพลงออกมาได้แทนใจแทนความรู้สึกของใครหลายคนแต่แน่นอนครับคุณผู้ชมครับมันมีอีกมุมหนึ่งที่เขาไม่โอเค
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะชาวเต่างอยทั้งหลายครับ ตัวแทนของชาวเต่างอยครับอย่างคุณวันชัยพิชัยคำรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ คือเขาก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบผลงานของน้าแอดนะ เพราะว่าโอ้โหผลงานเนี่ยก็เพลงเพื่อชีวิตใช่ไหม
ค่ะ
และก็ยังเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย แต่หลังจากนะครับปล่อยเพลงฆาตกรเต่างอยมาเนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่าเอาชื่อเต่างอยไปตั้งชื่อเพลงทำไมนะครับมันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่
อ่า
เกิดขึ้นที่บ้านกกอกไม่ใช่หรอนะก็มีแค่คนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้นะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยก็ยกทีมกันมานะครับแล้วก็มาแสดง MV กันที่นี่เท่านั้นเองตอนนั้นนะเหมือนกับว่ามีทีมของคุณจินตลาภูลลาภใช่ไหม
ค่ะ
ก็ดึงตัวมาร่วมงานบวงสรวงนะครับเอาลุงพลป้าแตนกันมานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือคุณวันชัยบอกว่า คือคุณ คนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เนี่ยก็ยังเป็นแค่คนต้องสงสัยเท่านั้นเองนะครับ อย่าไปตัดสินอะไรแบบนั้นก่อนนะครับนอกจากนี้ครับ คือที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าชาวเต่างอยทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาไม่ค่อยโอเคเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้อง
เรื่องที่มัน
แล้วพญาเต่างอยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเช่นเดียวกัน
เกิดในเพลงเรื่องที่มันเกิดเป็นคดีเนี่ย
เพลงที่ปล่อยออกมาถือว่าสร้างความเสียหายให้กับชาวอำเภอเต่างอยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
มันไม่ใช่ที่เต่างอย แล้วก็ไม่ใช่คนของเต่างอย ถ้ามันเกี่ยวข้องนี่เราก็ไม่ว่านะ อันนี้เต่างอยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องน้องชมพู่มันไม่ควรจะดึงเข้าไปนะครับ ไม่ควรจะดึงไอ้ชื่อเต่างอยเข้าไป ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้คนก็มาเคารพกราบไหว้ยังไงพวกผมต้องประท้วงนะครับต้องประท้วงหรือว่ามีการ ยื่นข้อเสนอให้มีการเปลี่ยนนะครับไม่งั้นไม่ได้เต่างอยเราเสียหายครับผม
โอ้โหนี่ดูแล้วชาวเต่างอยเขาไม่โอเคจริงๆนะครับถึงขั้นจะประท้วงกันเลยนะบอกน้าแอด
ค่ะ อืม
ให้ถอดชื่อเพลงออกนะครับไม่ใช่ฆาตกรเต่างอยนะแล้วที่สำคัญเนี่ยขอให้เนื้อเพลงเนี่ยอย่าพูดถึงพญาเต่างอยด้วย
ค่ะ ถูกค่ะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวนะคือเขาบอกว่าไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวจริงๆมันเกิดขึ้นที่บ้านกกอก คือตอนนั้นเหมือนกับว่าแค่คุณเจริญาพูลลาภใช่ไหม
อืม ค่ะ
ยกทีมมาแล้วก็มา featuring กับลุงพลใช่ไหม
ถูกและยอดวิวเนี่ยทะลุไป 22 ล้านวิวเลยนะคะแต่ปรากฏว่าเขาก็ลบออกไปทันทีอะค่ะเพราะว่ามันก็เกิดเรื่องเกิดราวกับลุงพลแล้วก็มันมีการเสียชีวิตของเด็กคนหนึ่งไปด้วยนะคะแต่จริงๆอะเพลงเต่างอยถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับน้าแอดนะอะมันเป็นเวอร์ชั่นเนี้ยค่ะที่เต่างอยเราคอยอ้ายเต่างอยเราคอยอ้ายอะไรเนี่ยค่ะคือมันเป็นเรื่องราวความรักแล้วก็พูดถึงสถานหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพญาเต่างอยนะคะคือคุณจินตลาเนี่ยเขาปล่อยเวอร์ชันนี้มาตั้งแต่ปี 2561 แล้วยอดวิวตอนนั้นก็ท่วมท้นแต่พอมาเนี่ย featuring กับลุงพลก็ยิ่งท่วมท้นเข้าไปอีกแต่พอเกิดเหตุการณ์กับลุงพลก็ลบไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่ featuring กันเนี่ย
คือตอนนั้นน่ะเป็นลักษณะเหมือนเพลงแบบสนุกสนุกก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้ไปลบหลู่ใครที่สำคัญตอนนั้นลุงพลยังเป็นคนที่ยังไม่มีคดีติดตัวไงเนื้อออกมาก็ยังเป็นแบบเหมือนคนที่แค่เป็น
อืม ถูกค่ะ
ญาติของน้องชมพู่แล้วหลายคนเนี่ยก็บอกว่าตอนนั้นลุงพลกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเป็นเหมือนซุปตาคนหนึ่งนะฮะใครๆก็อยากมาร่วมงานอยากมา
ค่ะ
featuring ด้วยคุณจินตลาเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอเพลงออกมาปุ๊บเนี่ยมันฟังติดหูจริงๆ
ใช่
เต่างอย
เต่างอยใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะเวอร์ชั่นนี้ค่ะเพราะว่าคุณจินตลาก็ลบไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ของตัวเองนะที่ปล่อยซิงเกิลครั้งแรกย้ำเลยนะตั้งแต่ปี
เต่างอยอะไรประมาณแบบนี้
2561 ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เรื่องของน้องชมพู่อีกนะคะ และคือเข้าใจอะค่ะชาวเต่างอยนะคะ หรือว่าชาวบ้านแถวนั้น เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญาเต่างอยเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของภาคอีสานเลยนะคะ แล้วก็มีตำนานมีเรื่องเล่ามาตั้งแต่400 ปีได้แล้วนะคะ และที่สำคัญคือเขามองว่าหลังเต่างอยที่มีการสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะมีดอกบัวและในดอกบัวเนี่ยก็จะมีพระมีของขลังอยู่ตรงนั้นด้วยเขาก็เลยเหมือนกับเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนอีสานกันนะคะคนอีสานหลายคนก็นิยมที่จะไปไหว้กันนะคะขอโชคขอลาภขอให้หายเจ็บหายไข้ขอให้การงานราบรื่นขอให้อายุยืนอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอชื่อเพลงฆาตกรเต่างอยเขาก็เลยเกิดความไม่สบายใจ
ครับคือนอกเหนือจากนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับที่ผู้คนไปกราบไหว้กันก็จะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่แวะไปเที่ยวกันน่ะพูดง่ายๆว่าแวะไปเช็คอินเพราะรู้ว่าในอดีตเนี่ยก็เคยมีเพลงดังๆเนี่ยมาถ่ายทำกันที่นี่นะเขาบอกว่าโอ้โหพอมันเจอช่วงโควิดเนี่ยเงียบเลยทีเดียวกว่าจะกลับมาเนี่ยหมายถึงผู้คนที่มาเที่ยวกันนะก็ยากลำบากและเดี๋ยวแบบนี้พอเพลงและคนเข้าใจผิดบอกว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าเนี่ยในพื้นที่เต่างอยมันเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เดี๋ยวจะพานไม่ยอมมากันนะ
ค่ะ ถูก ค่ะ ไปเกี่ยวข้อง ค่ะเขาก็กลัวนะคะเพราะว่าถือได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็หลายเรื่องอะค่ะรวมถึงเรื่องของรายได้ที่จะเข้าในพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับ